สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำอ่อมหมูสามชั้นใส่ใบกะเพราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็ตำพริกตะไคร้ซอยกระเทียมใส่เกลือเล็กน้อยก็ตำไปเลยสิคะ ต้นหอมนะคะชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ใส่นะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หั่นชิ้นพอดีพอดีค่ะ ค่ะตั้งหม้อเสร็จแล้วนะคะนำหมูสามชั้นลงไปพริกที่เราโขลกไว้นะคะนำลงไป น้ำมันนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ผัดให้หอมนะคะ ค่ะในตอนนี้นะคะก็เดือดแล้วนะคะเราก็จะปรุง ในขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะคะ ผงนัวค่ะ เอ้ยผงชูรสค่ะผงนัวผงชูรส ปลาร้า นี่นะคะ รสทำให้รสชาติดีนะคะ สีก็น่าทานด้วย ปลาร้าขวด น้ำปลานิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็ม เพราะว่าในขั้นตอนการที่เราตำพริกนะคะตำเครื่องปรุงน่ะ เราใส่เกลือไปแล้ว กับข้าวนะคะ ถ้าไม่ใส่เกลือนี่จะไม่กลมกล่อมนะคะ ต้องใส่เกลือด้วย ค่ะแล้วก็ปล่อยให้เดือดได้สักพักนะคะ เนื้อเราก็สุกดีแล้ว เราก็ชิมดูนะคะ รสชาติที่เราต้องการ นัวเค็มเผ็ดอะไรนะคะ พอดีแล้วเนาะสำหรับหม้อนี้ของน้องไม้ น้องไม้ก็จะใส่หัวหอม นี่นะคะ หัวหัวของต้นหอมใส่ไปก่อน ส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่ตอนที่เราปิดแก๊สแล้วนะคะนะคะ เราก็ล้างให้เรียบร้อยนะคะ ปิดแก๊สเราถึงจะใส่นะคะ ก็เป็นอาซิดค่ะ แล้วก็จะนึ่งข้าวในระหว่างที่เรารอ ในระหว่างที่เรารอ รอกับข้าวนะคะ นี่ เราก็จะมานึ่งข้าว ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ สีสันก็จะประมาณนี้จ้า อ่อมหมูสามชั้นใส่ใบกะเพรานะคะ ทีนี้เราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดไฟ ปิดไฟเสร็จแล้วเราก็ ต้นหอมใส่ค่ะ ใส่ นะคะ ผักกะเพราที่เราเก็บในสวนของเราใส่ลงไปเลย ชอบเยอะๆนะคะ ให้หอมๆ ล้างก่อนนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็ นำมาทำอาหารได้ มันมีขี้ฝุ่น นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ
เสร็จแล้วจ้า
ขณะนี้นะคะข้าวเรานะคะก็สุกแล้วนะคะ น้องไม้ก็ กลับหน้าข้าวแล้วเนาะหรือว่าปิ้นเขาน่ะนะ ทำนี้ ก่อนเราจะใส่เราก็จะกลับหน้าข้าวก่อนเนาะ
ของภาษาไทยภาษาไทยมีติ
สาย สวยข้าว
เออช่วยเขา
นี่นะคะ
ซ้ายเขาช่วยเขา
ข้าวใหม่ข้าวใหม่ที่ว่าคลิปที่แล้วนะที่น้องไม้สีข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวใหม่ มาสายเลยค่ะ กับข้าวเสร็จแล้วกินกับข้าวใหม่ร้อนๆ
Wow.
ข้าวเหนียวใหม่หอมๆจ้า กับอ่อมหมูสามชั้นใส่ใบกะเพราแซ่บๆเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่ล่ะข้าวแลงแล้วก็มีป่น มีน้ำพริกถ้วยเก่า นะคะ ค่ะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องใหม่ด้วยนะคะ นานๆมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ